ตอนแรกก็ตกใจอยู่ๆมันหล่นลงมา เอ๊ะแม่ น่าเสียดาย น่าเสียดายใช้ไม่ถึงสองนาทีเลย Hyper Pixel สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ Hyper Pixel กับผมอาจารย์ชาติวรชาติสดศรีนะครับ แล้ววันนี้นะครับเราก็มากับอีกหนึ่งอุปกรณ์ IT Gadget ที่น่าสนใจมากๆนะครับ โดยเฉพาะในยุคของการสอนออนไลน์ หรือการทำคลิปทำยูทูบเบอร์ทำ vlog หรืออะไรต่างๆเนี่ยนะ วันนี้ผมมีอีกหนึ่ง object ที่น่าสนใจนะครับ โดยเฉพาะใครที่ชื่นชอบกับการใช้งานโดยเฉพาะอุปกรณ์อย่างสมาร์ทโฟนนะครับ ซึ่งต้องขอยอมรับว่าสมาร์ทโฟนทุกวันนี้ถ่ายภาพก็สวย ถ่ายวิดีโอก็แจ่มนะครับ หลายๆท่านที่เป็นสายยูทูบเบอร์หรือเป็นสายครีเอเตอร์เนี่ยหรือทำไลฟ์สดขายของเนี่ยจึงนิยมใช้โทรศัพท์มือถือเป็นตัวที่ใช้เป็นอุปกรณ์สื่อกลางนั่นเองครับ แต่ว่าปัญหาเนี่ยก็คือว่าโทรศัพท์มือถือนั้นจะมีไมค์แบบที่เป็น omni mic นะครับอยู่เป็นรูเล็กๆ อยู่ที่ตัวเครื่อง ซึ่งเวลาตอนที่คุณจะ live streaming นะครับแล้วให้มันเกิดภาพสวยๆ เก๋ๆเนี่ยบางทีพิธีกรอาจจะต้องอยู่ในสถานที่ที่มันไกลกว่าการแค่เอื้อมแขนไปเซลฟี่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยทำให้ระยะทางมันก็จะไกลออกไปครับเสียงที่ได้เนี่ยคุณภาพก็เลยไม่ค่อยคมชัดนะครับแล้วก็มีเสียงบรรยากาศเข้ามาเยอะเกินไป ซึ่งปัญหาเหล่านี้นะครับมันก็จะถูกแก้ไขนะครับได้เพียงง่ายๆนะครับโดยการที่คุณใช้เป็นไมค์ wireless นั่นเองครับซึ่งไมค์ wireless เนี่ยคุณก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะเป็นลักษณะแบบถ้าเป็นในยุคก่อนเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นไมค์อันใหญ่ๆ แล้วก็มีสายมาเสียบใช่ไหมครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีการทำให้มันออกมาตัวเล็กลงนะครับแต่ตัวเล็กอย่างไรเนี่ยมันก็ยังถือว่าค่อนข้างใหญ่อยู่ดี และก็แน่นอนนะครับเมื่อมันเอาไปใส่กับโทรศัพท์มือถือของคุณแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้โทรศัพท์มือถือของคุณดูหนักแล้วก็ดูเทอะทะมากๆเลยนะครับแต่วันนี้นะครับปัญหาเหล่านี้จะหมดไปนะครับเมื่อคุณใช้ไมโครโฟน wireless นะครับแบบที่เป็นลาวาเลียนะครับหรือไมค์สัมภาษณ์นั่นเองนะครับซึ่งไมค์ตัวนี้สามารถเสียบใช้งานกับโทรศัพท์มือถือไม่ว่าจะเป็นสายแบบ Lightning หรือสายแบบ Android นะครับและที่สำคัญมันใช้งานง่ายและก็เล็กพกพาสะดวกมากๆเลยครับและไมโครโฟนที่ผมพูดอยู่ก็อยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เห็นกล่องสวยๆแบบนี้นะครับนี่คือ hoco เอส สามสิบเอ็ด ครับ hoco เอส สามสิบเอ็ด ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็น Wireless Mic นะครับไม่ใช่หูฟังบลูทูธนะตัวนี้เนี่ยเป็น Wireless Mic หลายๆคนบอกว่าเอ้ยใช้หูฟังบลูทูธได้ไหมก็ได้ไม่ว่ากันแต่หูฟังบลูทูธเนี่ยมันจำเป็นจะต้องทำการเชื่อมต่อโดยใช้พลังงานบลูทูธนั่นเองครับซึ่งข้อเสียก็คือมันก็จะกินแบตมากขึ้นอาจจะมีอายุของการใช้งานเพียงแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับในบางรุ่นเพราะเนื่องจากว่ามันต้องใช้พลังงานในการรับส่งบลูทูธด้วยนั่นเองครับแต่สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับไม่ต้องใช้บลูทูธเลยครับตัวนี้จะมีตัวส่งสัญญาณนะครับที่เป็นลักษณะของการ plug in เข้าไปนะครับในช่องพอร์ตซึ่งมีให้เลือกถึงสองรูปแบบนะครับเวลาจะไปซื้อเนี่ยดูดีๆนะฮะมันจะมีอันที่หนึ่งก็คือเป็นตัวพอร์ต Lightning ของพวกบรรดา iPhone iPad บางรุ่นนั่นเองครับกับประเภทที่สองนะครับก็คือ ยู เอส บี Type C นะครับซึ่ง ยู เอส บี Type C นั้นจะสามารถใช้กับ iPad บางรุ่นที่มีพอร์ต Type C นะครับรวมไปถึงโทรศัพท์ที่เป็น Android ด้วยนะครับก็สามารถใช้ได้ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยโทรศัพท์มือถือส่วนใหญ่ใช้พอร์ต Type C เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแต่ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า ถ้าใครที่ใช้ Micro ยู เอส บี อยู่ตัวนี้ไม่มีเมาส์ Micro ยู เอส บี ให้ใช้นะครับ อาจจะต้องใช้หัวแปลงนะครับแบบเป็น ยู เอส บี Type C ไป Micro นะครับประมาณนั้นถึงน่าจะพอใช้ได้ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าใครที่ใช้อย่างพวกกล้องบรรดา ดี เจ ไอ Osmo Pocket หรืออะไรต่างๆ ที่มันจะมีพอร์ต Type C นะครับตัวนี้ไม่สามารถเสียบแล้วใช้งานได้นะครับยังไงก็ต้องใช้ตัวอะแดปเตอร์ของทาง ดี เจ ไอ Osmo Pocket อยู่ดีครับคราวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองแกะกล่องเจ้าตัวนี้กันดูนะครับกับเจ้าตัว hoco S สามสิบเอ็ด ซึ่งจะเห็นว่าโอ้โหกล่องมา แข็งแรงทนทานมากๆนะครับนี่กล่องออกมาสวยงามนะครับอันนี้เป็นของแท้แน่นอนนะครับตอนแรกมานี่ห่อพลาสติกมาแล้วนี่เราแกะออกเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วด้านกล่องด้านข้างนี่เปิดมาแบบนี้เลยเป็นแม่เหล็กนะโอ้โหกล่องหรูไปไหนฮะนี่เปิดออกมาแบบนี้นะครับเห็นออกมาอย่างนี้นี่เห็นไหมโห ของดีอ่ะกล่องมาแบบหนาตึบเลยแล้วเป็นแม่เหล็กด้วยดีมากๆครับในขณะเดียวกันครับแกะออกมาปั๊บก็จะมีซองของคู่มือนะครับถัดมาครับในกล่องคุณก็จะเห็นว่าว้าวออกมาหน้าตาแบบนี้เลยตัวนี้จะเห็นว่ามีตัวกล่องนะครับของเจ้าตัว wireless microphone ตัวนี้กับตัวสาย ยู เอส บี ที่เป็นตัวชาร์จของเขานะครับมาดูกันดีกว่าครับโอ้เห็นไหมสวยงามสวยงามมากๆนะครับกล่องแค่นี้เองไม่ใหญ่เลยนี่กล่องแค่นี้เองเห็นไหมสวยมากๆนะครับเป็นกล่องสีดำด้านนะครับเป็นพลาสติกอย่างดีแล้วก็มีสกรีนโลโก้ว่า hoco นะครับเป็นกล่องที่เปิดมาแล้วเหมือนบลูทูธมากเลยนี่ แจ๋วไหมเปิดมาปุ๊บจะมีสัญญาณไฟเขียวๆ แอล อี ดี ตรงนี้บอกให้รู้ว่าเตรียมพร้อมใช้งานแล้วตรงนี้นะครับเปิดออกมาเนี่ยโหกล่องเขาทำมาดีมากนะเนี่ยน้ำหนักดีมากเลยมันไม่ได้แบบปิดพับง่ายๆนะมันมีเป็นสปริงอยู่ข้างในตัวนี้จะเห็นว่าจะมีทั้งตัวที่เป็นไมค์นะครับกับตัวที่เป็นตัวส่งสัญญาณตัวที่เป็นไมค์เนี่ยจะเห็นว่ามีหน้ากากคล้ายๆเป็นตะแกรงเหล็กนะครับตัวนี้จะเป็นไมค์แบบ สามร้อยหกสิบ Omnidirectional นะครับก็คือจะรับเสียงโดยรอบนั่นเองครับเรียกได้ว่าถ้ามันเหน็บอยู่ที่คอเสื้อเนี่ยมันจะเก็บเสียงที่ปากของเราใกล้มากกว่าเสียงบรรยากาศทำให้ตัดเสียงบรรยากาศที่อยู่รายรอบเราเนี่ยออกไปได้ค่อนข้างดีดีกว่าการที่เราใช้ไมโครโฟนจากโทรศัพท์มือถือซึ่งพอเมื่ออยู่ไกลตัวหรือไกลกว่าเอื้อมมือเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาว่ามันจะเก็บเสียงรถวิ่งผ่านเสียงบรรยากาศเสียงหมาเห่านกร้องอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาชัดกว่าเสียงเราด้วยซ้ำเพราะเรายืนไกลเกินไปแต่ถ้าเจ้าตัวนี้มันจะติดตัวไปกับเราทำให้สัญญาณที่ส่งออกไปไปหาเจ้าตัวรับสัญญาณตัวนี้มันจะเข้าไปที่โทรศัพท์มือถือโดยตรงทำให้ได้ยินเสียงเสมือนเราอยู่ใกล้โทรศัพท์มือถือตลอดเวลาเสียงมาเลยฟังคมชัดและที่สำคัญตัวนี้ตัดเสียงดีด้วยแล้วก็ตัววัสดุของเขาค่อนข้างทำออกมาได้ดีนะครับพลาสติกน่าสนใจมีตัวไฟเขียวๆตัวนี้ให้รู้ว่าทำการเชื่อมต่อนะครับในขณะเดียวกันฮะตัวนี้จะเป็นการรับส่งการระหว่างนี่เลยเห็นไหมนี่คือตัวรับสัญญาณนะครับตัวนี้จะเห็นว่าเป็น ยู เอส บี Type C นะครับเป็น ยู เอส บี Type C เพราะผมเอามาใช้กับโทรศัพท์มือถือของผมซึ่งหัวเว่ยของผมตัวนี้เป็นโทรศัพท์แบบ Android นะครับก็จะใช้ ยู เอส บี Type C แต่ถ้าเกิดใครใช้ iPhone หรือ iPad ที่เป็นพอร์ต Lightning ต้องกดที่เป็นพอร์ต Lightning ดูดีๆนะตอนกดสั่งซื้อจะมีเลือก Type C กับพอร์ต Lightning อย่าสั่งผิดละในขณะเดียวกันเจ้าตัวที่ส่งสัญญาณเนี่ยจะเห็นว่าเป็นพอร์ตที่เสียบแล้วไม่ได้มีสายชาร์จใดๆนะตัวนี้ลักษณะของมันก็คือเสียบแล้วใช้ไฟจากตัวโทรศัพท์มือถือเข้าไปนั่นเองครับวิธีการง่ายๆก็เสียบเข้าไปตรงตูดมันใช้งานได้เลยครับตัวนี้นะครับจะทำการเชื่อมสัญญาณไปหากันและกันนะครับผ่านคลื่นสัญญาณแบบ สอง จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นั่นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสัญญาณก็เลยค่อนข้างคมชัดแล้วก็ใช้ได้ดีเลยทีเดียวครับแต่ในสเปคเนี่ยที่เขาเขียนเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับระยะทางที่ไกลที่สุดโดยไม่มีสิ่งกีดขวางนะครับซึ่งอันเนี้ยผมเดาว่าถ้าใช้งานจริงแบบให้ได้ผลจริงๆที่มันไม่ขาดขาดดับๆนะจะอยู่ประมาณเก้าสิบเมตรพยายามอย่าให้เกินนี้แต่ถ้าเกิดไปบริเวณพื้นที่ที่มีการจัดงานและมีคนใช้โทรศัพท์มือถือหรือพวกบรรดา ไวเลสไร้สายหรือมีการอัดวิดีโอเยอะๆเนี่ยตัวนี้อาจจะถูกคลื่นแทรกหรือรบกวนได้นะครับก็อาจจะได้ใกล้กว่านั้นนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมมองว่าห้าสิบเมตรนี่ก็โอ้โหไกลมากแล้วนะห้าสิบเมตรนี่ก็ประมาณหนึ่งช่วงเสาไฟฟ้าต้นใหญ่นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยค่าตัวของเขาถือว่าออกมาราคาไม่สูงไม่แพงจนเกินไปนะครับเพราะสิ่งที่คุณได้เนี่ยคุณจะได้เจ้าตัวไมค์นะครับแล้วก็เจ้าตัวส่งสัญญาณแบบนี้ซึ่งบางรุ่นมีแค่นี้ก็เลยราคาถูกกว่าแต่ว่าสำหรับเจ้าตัวนี้พิเศษครับมันมีกล่องมาให้และเจ้ากล่องตัวนี้เนี่ยมันสามารถเสียบไปปั๊บมันจะเหมือนบลูทูธหูฟังไวเลสเลยเสียบไปปั๊บมันจะทำการชาร์จไฟตัวเองอัตโนมัติครับในการชาร์จไฟของมันนั้นในกล่องของเขาเนี่ยจะมีแบตเตอรี่อยู่ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับสามารถใช้งานเต็มที่อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงแต่ถ้าเกิดว่าคุณเสียบเข้าไปประมาณห้านาทีแบตหมดนะเสียบเข้าไปประมาณห้านาทีสามารถออกมาอัดวิดีโอคลิปได้อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงครับถือว่าเพียงพอกับการใช้งานตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจมากๆในการชาร์จเต็มๆหนึ่งครั้งเนี่ยใช้ได้ขั้นต่ำประมาณสี่ชั่วโมงเลยทีเดียวแต่การกินแบตนั้นจะมากหรือจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับระยะห่างของเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับถ้าห่างหรือไกลกันมากๆมันจะต้องเร่งสัญญาณเพื่อรับสัญญาณเพราะฉะนั้นมันจะกินแบตนิดนึงนะบอกไว้ก่อนแต่ตัวนี้ไม่ถึงขนาดเป็นแบบ weather proof weather seal นะพยายามหลีกเลี่ยงการโดนฝนตกน้ำแล้วกันแต่ถ้าโดนฝนโดนละอองหน่อยๆพอรับได้นะครับแต่ถ้าถึงขนาดโอ้โหฝนตกหนักเลยอันนี้ไม่ได้กันน้ำขนาดนั้นนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆจะต้องทำการระมัดระวังหรือมีข้อในการพิจารณานะครับก็คือตัวคลิปหนีบด้านหลังของไอ้เจ้าตัวหนีบคอเสื้อเนี่ยเนื่องจากว่าตัวคลิปหนีบเขามีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับทำให้ไอ้ตัวช่องที่มันเจาะเข้าไปกับสปริงซึ่งมีแรงดึงค่อนข้างสูงเพื่อให้มันงับหนีบตลอดเวลาเนี่ยมันเลยทำให้ตัวพลาสติกตัวนี้หักง่ายนั่นเองครับเรียกว่าเอามาลอง test ได้นาทีสองนาทีเนี่ยหักซะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ใครที่ได้มาก็ระมัดระวังกันหน่อยเปิดปิดน้องอย่างทนุถนอมตอนแรกก็ตกใจอยู่ๆมันหล่นลงมาเอ๊ะเป็นอะไรพออยู่ขึ้นไปดูอ้าวก้านหักซะงั้นแล้วก็ข่าวดีนะครับถามคนขายแล้วว่าก้านมันหักเคลมได้ไหมเขาบอกเขาไม่รับเคลมนะครับเพราะฉะนั้นใครจะซื้อรุ่นนี้ก็ขอความกรุณาใช้อย่างระมัดระวังอันนี้เป็นจุดที่ต้องสังเกตและพิจารณานะอันนี้บอกไว้ก่อนเลยซึ่งแหมคนขายน่าจะรับเคลมหรืออาจจะมีอะไหล่ส่งมาให้สักหน่อยจะดีใจมากนะครับอันนี้แต่ในขณะเดียวกันไม่เป็นไรใครจะใช้ใช้แบบถือแบบนี้ก็ปลอดภัยดีนะครับหรือจะเป็นหนีบกับพวกด้ามเดิมอะไรต่างๆถ้าเป็นฟอร์มเหมือนเป็นไมค์แบบในรายการ TV ก็สามารถทำได้นะครับแต่เดี๋ยวเรามาลอง test คุณภาพเสียงกันว่าในราคาพันกว่าบาทของเขาคุ้มค่าหรือเปล่า และยิ่งถ้าเกิดมีเทศกาล สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด อันนี้ต้องขอบอกไปก่อนนะ ใครอยากได้ตัวนี้จับจ้องดีๆ เพราะมันอาจจะลดราคาลงไปอีกเยอะพอสมควรนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของตัวกล่องนะครับ เป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับ สวยงามนะครับ body นี้ถือว่าโอเคเลย เป็นลายด้านๆนะ อาจจะเป็นรอยนิ้วมือรอยคราบมันๆง่ายหน่อยนะครับ ต้องระวังนะครับ ส่วนด้านล่างจะมีพอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับ อันนี้เป็นตัวชาร์จไฟเข้าไปในกล่อง ตัวชาร์จไฟตัวนี้เนี่ยรองรับสายชาร์จเร็วด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีสายชาร์จของโทรศัพท์มือถืออยู่แล้วก็สามารถใช้งานได้ ในขณะเดียวกันในกล่องของเขาเนี่ยเขาก็จะแถมสายชาร์จมาให้อยู่แล้วนะ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็นสายชาร์จแบบ ยู เอส บี Type A ไป ยู เอส บี Type C นะครับ ก็ไม่ได้แถมตัวตลับชาร์จมาให้ คุณต้องไปเสียบกับตัวตลับชาร์จของโทรศัพท์มือถือ แต่ถ้าเกิดใครใช้สายของโทรศัพท์มือถือ Android อยู่แล้วใช้ชาร์จได้เลยไม่ต้องใช้ตัวนี้ ในขณะเดียวกันในกล่องเนี่ยมันก็จะมีเจ้าตัวถุงยางอันนี้มา นี่เป็นถุงไม่ใช่ถุงยางเนี่ยเรียกถุงพลาสติก อ่ามีถุงพลาสติกอันนี้มา อ๋อ อันนี้ก็ให้มาเป็น dead cat ครับ นี่เห็นเห็นคนฟูฟูเพื่อนงง เอ๊ะอะไรวะเนี่ยให้มาทำไม ตัวนี้นะครับมันจะเป็นกรอบซิลิโคน แล้วก็มีเจ้าตัว dead cat สาเหตุที่ต้องมีตัว dead cat ตัวนี้หรือขนแมวฟูฟูตัวนี้เนี่ยเราต้องทำมันยุ่ยๆฟูๆแบบยุ่งๆนะ ตัวนี้จะมีผลในเรื่องของการป้องกันเสียงลมกระแทกเข้าไปในหัวไมค์ฮะ เวลาบางทีถ้าเกิดเราพูดตามริมทะเลมันจะมีเสียงลมเป่า อ่าเห็นไหมตัวนี้มันจะมีขนยุ่งๆนะทำหัวให้มันกระเซิงกระเซิงไว้อย่าไปทำให้มันเรียบๆนะ ตัวนี้จะช่วยลดอาการเกิดลมตีเข้าไปใน microphone ของคุณได้นั่นเองครับ วิธีการใช้ก็แสนง่ายนะครับนี่เห็นไหมมันจะมีจุกของมันอยู่อย่างนี้นะครับ เอาเจ้าตัวหัวของไมค์เนี่ยปุ๊บเสียบเข้าไปด้านของไมค์นะ ให้มันออกมาด้านนอกตรงหัวขนๆตรงนี้แหละใช้ได้แล้วอ่าแล้วก็มาติดที่คอเสื้อ แต่ตอนนี้ด้ามติดหักไปซะนะแม่ น่าเสียดายน่าเสียดายใช้ไม่ถึงสองนาทีเลย เวลาตอนที่คุณใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ก็ง่ายนิดเดียวนะครับ เพียงแค่คุณถอดไอ้เจ้าหัวตัวนี้ออกนะครับ dead cat จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดลมแรงๆแนะนำให้ใส่ดีกว่าเนี่ยฮะคุณก็แค่เอาช่องนี้ใส่เข้าไปแบบนี้ ไอ้เจ้าตัวนี้ก็เอา เสียบเข้าไปแบบนี้ เห็นไหมฮะแล้วก็ปิด เสร็จแล้วมันก็จะมีไฟขึ้นมาว่าชาร์จอยู่นี่เห็นไหมง่ายๆแบบนี้เลยนะ ง่ายมากๆเลยคราวนี้นะครับเราจะมาทำการทดลองนะครับ test เสียงของเจ้าตัว hoco เอส สามสิบเอ็ด นะครับ โดยที่ผมจะใช้โทรศัพท์มือถืออัดไปด้วยนะครับ แล้วก็อีกเสียงหนึ่งที่คุณจะได้ยินสลับกลับไปกลับมาก็คือเจ้าตัวไมค์ของ Boya ดับเบิลยู เอ็ม สี่ นะครับ เดี๋ยวมาลอง test กันดูว่า สอง ตัวนี้แตกต่างกันอย่างไรนะครับ กับเจ้าตัวไมค์ราคา สามถึงสี่พัน บาทนะครับ กับไมค์ในราคาเพียงพันกว่าบาทเท่านั้น มาลอง test กันดูดีกว่าครับอ่าตอนนี้นะครับเรามาลองทดสอบนะครับเสียงของเจ้าตัว hoco เอส สามสิบเอ็ด นะครับ ตอนนี้เพื่อนๆจะได้ยินเสียงที่ทางทีมงานตัดสลับไปสลับมานะครับ ซึ่งต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเจ้าตัวไมค์ hoco เอส สามสิบเอ็ด นี้มีความน่าสนใจก็คือเขามีกล่องนะครับ ซึ่งมีแบตเตอรี่ภายในทำให้เราสามารถชาร์จเข้าไป เพียงแค่คุณเก็บเข้าไปในกล่อง พอเปิดขึ้นมาอีกทีหนึ่งก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ซึ่งแบตเตอรี่เขามีสูงถึง สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ สามารถใช้งานได้สูงถึง สี่ถึงหก ชั่วโมง เรียกว่าใช้งานอย่างสบายๆนะครับ นอกจากนั้นยังเป็นคลื่นสัญญาณแบบ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ สามารถส่งระยะไกลถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร กรณีที่ไม่มีสิ่งกีดขวางนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าตัวนี้น่าสนใจมากๆเลยครับ และเป็นไงบ้างครับ เสียงออกมาแตกต่างกันหรือเปล่า ลองมา test กัน โอเค เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราจะทำการทดสอบนะครับกับเจ้าตัวไมค์ Boya ดับเบิลยู เอ็ม สี่ ที่ผมใช้อยู่นะครับ เพื่อความเป็นธรรมนะครับ เจ้าตัว hoco เอส สามสิบเอ็ด ไม่ได้ใส่ตัว Dead Cat หรือตัวกันลมนะครับ ในขณะเดียวกันเจ้าตัว Hoya ก็ถอดฟองน้ำออกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้จะเห็นว่าบรรยากาศตอนที่ผมอยู่เนี่ยมันเต็มไปด้วยรถลานะ โอ้โหวิ่งกันเจียวจ้าวเนี่ยแล้วเสียงดังมาก ตอนนี้เอาตรงๆนะทีมงานยังแทบไม่ได้ยินเสียงผมพูดเลย ห่างกันแค่ สี่ เมตรเท่านั้น เดี๋ยวผมจะเดินถอยออกไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม แล้วเดี๋ยวลองฟังดูซิว่าเสียงที่คุณได้ยินนั้นมันยังชัดอยู่หรือเปล่านะครับ พูดถึงเจ้าตัว hoco เอส สามสิบเอ็ด ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าใช้งานง่ายนะครับ ถ้าไม่นับขาที่มันหักไปเนี่ยผมก็ว่าจริงๆแล้วมันใช้งานได้ดี แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมซื้อไปใช้ระวังดีๆ ผมก็มั่นใจว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ประเด็นที่จะต้อง concern อะไร ใน มันหักเนี่ยคุณก็สามารถซ่อมหรือว่าหาขาทดแทนนะครับ มาใช้แทนได้ ดูแล้วมันไม่น่าซ่อมยากหรอก แต่บังเอิญเขาไม่ให้เคลมแค่นั้นเองอ่าตอนนี้ผมมาจากทีมงานนะครับ ณ ตอนนี้ประมาณ สิบ เมตรแล้วนะครับ ตอนนี้ผมไกลจากทีมงานประมาณสักสิบกว่าเมตรเนี่ยสี่ สาม สิบสอง นะประมาณ สิบสอง เมตรนะครับ ตอนนี้ผมจะเดินถอยไปอีกนะครับ ทีมงานถ้าไม่ได้ยินเสียงผมยกมือด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็เดินห่างออกมานะครับ จากตอนนี้ สี่ สี่ สิบหกอ่านี่นับจากตัวห้องแถวได้เลย สิบหก เมตรแล้วนะครับ ตอนนี้ สิบหก เมตร ไม่ทราบว่าในตัวมือถือได้ยินเสียงไหมครับคลื่นยังขึ้นอยู่ไหมครับ ยังขึ้นอยู่แหละฮะอ่านั้นผมจะถอยอีกนะครับ สิบหก ตอนนี้ผมดูนะ นี่หนึ่งสองสาม สี่ห้าห้าสี่ยี่สิบตอนนี้ประมาณยี่สิบเมตรนะ ตอนนี้เป็นไงบ้างสัญญาณ ได้ยินแล้วใช่ไหมก็อย่างที่บอกนะครับคุณผู้ชมว่ามันเป็นคล้ายๆกับสัญญาณบลูทูธนะครับ ซึ่งสัญญาณบลูทูธเนี่ยปกติจะทำงานได้ดีประมาณสักช่วง สิบกว่าเมตรนะ แต่สำหรับเจ้าตัวนี้เขาเคลมเอาไว้ว่าเขาสามารถใช้งานได้ไกลนะครับ ถึงประมาณร่วมๆแบบร้อยเมตรเลย แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยผมว่า สิบกว่าเมตรก็หรูแล้วนะครับ
คราวนี้นะครับเรามาพูดถึงบทสรุปของเจ้าตัว hoco เอส สามสิบเอ็ด ตัวนี้นะครับต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยมันก็ถือว่าใช้งานได้ดีแล้วก็พกพาสะดวกนะครับรูปร่างหน้าตาดูทันสมัยวัสดุไม่แย่นะครับแต่เสียอย่างเดียวนะฮะก็คืออย่างที่บอกไปในตอนต้นก็คือไอ้เจ้าตัวก้านล็อกข้างด้านหลังของผมเนี่ยหนีบคอเสื้ออยู่ไม่ถึงสองนาทีอยู่ๆหักเฉยเลยอันนี้ไม่แน่ใจว่าผมเจอล็อตสินค้าที่พลาสติกมันกรอบหรือว่าเขาเจาะรูเนี่ยค่อนข้างใกล้ขอบมากเกินไปหรือเปล่าเพราะว่าจะเห็นว่ามันฉีกจากตรงนั้นออกมานะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวอื่นๆเนี่ยถ้า ระมัดระวังดีๆหรืออาจจะโชคดีไม่ได้เจอวัสดุแบบเดียวกับผมเนี่ยอาจจะโชคดีหรือรอดได้อันนี้เป็นข้อฝากพิจารณาให้คุณซื้อแล้วกันแต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณรับได้นะจริงๆมันก็ใช้ได้ใช้แบบนี้หรือหาตัวหนีบใหม่นะครับมาใส่ในตัวล็อกตรงนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้แล้วแค่นั้นเองนะครับแต่เสียดายว่าเจ้าของไม่เคลมนะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็อธิบายกันให้ทราบกันแบบตรงๆแบบไม่อวยนะว่ามันเคลมไม่ได้เออแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในหน้าที่ของการใช้งานใช้ประโยชน์เนี่ยพูดถึงข้อด้อยที่หนึ่งก็คือเรื่องของพลาสติกตรงที่เป็นตัวหนีบเพราะเนื่องจากเหล็กเขาทำมาค่อนข้างแน่นหนานะครับหนีบแน่นแน่นอนแต่พอหนีบแน่นเนี่ยแรงดันของสปริงมันเลยทำให้ไอตัวรูที่เขาเจาะใกล้กับขอบมากเกินไปมันฉีกขาดค่อนข้างง่ายนั่นเองครับแต่ว่าถ้าหากเปลี่ยนตัวนี้ได้เป็นโลหะหรือเป็นพลาสติกที่มันมีความหนามากกว่านี้นะผมว่าตัวนี้น่าสนใจเพราะว่าถ้าดูจากลักษณะของรูที่เป็นตัวแกนที่ยึดอยู่ตรงนี้ทำมาค่อนข้างหนาดีนะครับแต่เจ้าตัวรูที่อยู่ตรงก้านหนีบผมว่ามันใกล้ขอบไปนิดนึงมันก็เลยฉีกง่ายอย่างที่เราเห็นกันแต่สำหรับเจ้าตัวนี้โดยรวมๆแล้วดีไซน์ผมถือว่าผ่านเลยนะวัสดุโอเคนะครับไม่กองแก๊งนะกระจกตัวด้านหน้าของ microphone ตรงนี้นะครับเป็นโลหะครอบไปนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเขายังมีนี่เนี่ยฮะตัว windshield หรือตัว dead cat เนี่ยนะมาเป็นตัวครอบแบบซิลิโคนยางทำให้มันเข้าออกง่ายแล้วก็ป้องกันลมได้กรณีที่ไปอัดคลิปตามริมชายหาดหรือริมหน้าผาหรือบนตึกสูงนะครับอันนี้ก็จะป้องกันเรื่องของลมได้ค่อนข้างดีอันนี้เขาแถมมาให้ไม่ต้องไปเสียเวลาซื้อนอกจากนั้นเนี่ยอีกหนึ่งสิ่งที่ผมชอบนะครับก็คือเจ้าตัวส่งสัญญาณเนี่ยจริงๆมันไม่ต้องชาร์จไฟอะไรเลยนะครับเพราะว่ามันกินไฟจากตัวโทรศัพท์มือถือได้อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Lightning ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี Type C เลือกได้ตามความต้องการจะเป็น iOS จะเป็น Android ตัวนี้ใช้ได้เลยไม่ต้องลงแอปใดๆเสียบปุ๊บใช้งานได้เลยทันทีครับง่ายมากๆอีกหนึ่งสิ่งที่ผมชอบก็คือเจ้าตัวกล่องนี่แหละฮะผมเห็นบางรุ่นบางยี่ห้อจะมีขายเจ้าตัวรับกับตัวส่งแต่ไม่มีกล่องตัวนี้มาให้ซึ่งราคามันจะถูกกันนิดหน่อยนะครับแต่สำหรับเจ้าตัวนี้สำหรับผมถือว่ามัน work มากๆเพราะว่าทันทีที่เราเก็บมันเข้าไปในกล่องนะครับมันก็จะกลายเป็นการชาร์จไฟไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับรวมไปถึงการจัดเก็บแบบนี้ก็พกใส่กระเป๋าค่อนข้างสะดวกนะครับหรือจะพกใส่กระเป๋าพกใส่กระเป๋ากล้องก็ถือได้ว่าปลอดภัยทั้งตัวไมค์แล้วก็เจ้าตัวกล่องตัวนี้ซึ่งการเก็บการรักษาแบบนี้ถือว่า work มากๆเปิดออกมาอีกทีนึงพร้อมใช้งานได้เลยทันทีไม่ต้องต่อบลูทูธไม่ต้อง connect ใดๆให้มันเปลืองแบตเตอรี่ทั้งมือถือแล้วก็เจ้าตัว microphone ด้วยเยี่ยมเลยข้อเสียอีกหนึ่งอย่างที่ผมค้นพบนะครับก็คือมันไม่ได้กันน้ำกันละอองฝนขนาดแบบเป็น ไอ พี หกสิบเจ็ด ไอ พี หกสิบแปด แต่โดยรวมเนี่ยวัสดุมันไม่แย่นะรอยต่อรอยประกอบมันแทบจะไม่มีเพราะฉะนั้นโดนละอองฝนโดนเหงื่อนิดๆหน่อยๆไม่ถึงกับพังไม่ต้องกลัวแต่ไม่ถึงขนาดเอาไปใช้ใต้น้ำเออไม่ถึงขนาดเอาไปอาบน้ำไปเล่นน้ำไม่ถึงขนาดนั้นอันนี้เป็น basic ของ microphone ทั่วไปอยู่แล้วผมคิดว่าอันนี้น่าจะสูสีกับพวก wireless หรือพวกบรรดาหูฟัง earbud ต่างๆไม่หนีกันตัวนี้ไม่หนีกันบอกให้เลยคราวนี้มาพูดถึงคุณภาพเสียงนะครับคุณภาพเสียงของทั้งสองตัวนี้จะเห็นได้ว่าแน่นอนครับถ้าคุณใช้กับการไลฟ์สดหรือถ่ายวิดีโอที่อยากได้มุมสวยๆแล้วอยู่ไกลๆจากตัวมือถือเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับเพราะถ้าเกิดคุณไปใช้ Wireless หรือหูฟังที่เป็น earphone แบบพวก small talk เนี่ยหนึ่งเสียงไม่ดีเสียงไม่ดีขนาดนี้ อันที่สองนะครับก็คือมันมีความจำกัดเรื่องของความยาวสาย และถ้าเกิดเป็นบลูทูธนะครับบลูทูธนั้นจะกินพลังงานของตัวเครื่อง แล้วก็พลังงานของตัว wireless ในขณะเดียวกันด้วย และนอกจากนั้นเนี่ยเจ้าตัว wireless บางครั้งก็จะมีว่าพอไกลหน่อยสัญญาณไม่ค่อยเสถียรอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับรุ่นนะครับ แต่สำหรับเจ้าตัวนี้ microphone มีขนาดใหญ่นะครับก็เลยทำให้รับสัญญาณเสียงค่อนข้างดี รวมไปถึงสัญญาณของการปล่อยคลื่น สองจุดสี่ เนี่ยเรียกได้ว่าถ้าไม่ไกลเกินกว่า ห้าสิบ เมตร ถือว่านิ่งมากๆ พอเกิน เก้าสิบ เมตร เป็นต้นไปเนี่ยก็จะเริ่มเห็นว่าสัญญาณเริ่มแบบไม่ค่อยเสถียรแล้วนะครับ ต้องเป็นลานโล่งๆกว้างๆจริงๆ ซึ่งอันนี้มีปัจจัยหลายอย่าง ผมเลยไม่แนะนำนะครับถ้าจะใช้ไกลขนาดนั้น แต่ถ้าใช้งานทั่วๆไป vlog ทั่วๆไป หรือตั้งตรงโต๊ะตรงนี้เราจะเป็นฟอร์มนั่งกินข้าวอยู่ตรงนี้โอ้อันนี้ เหลือเฟือเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บนะครับ ใครใช้สอนซูมสอนออนไลน์ หรือใช้ทำคลิปต่างๆ อันนี้ผมคิดว่าใช้ได้ตอบโจทย์สำหรับคนใช้มือถือแน่นอน แต่น่าเสียดายใครที่ใช้พวกกล้องที่เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ ตัวนี้เสียบแล้วไม่ติดนะ เพราะมันไม่ใช่ไมค์สำหรับกล้องวิดีโอนะครับ ในขณะเดียวกันเจ้าตัวนี้ถ้าไปใช้กับ ดี เจ ไอ Osmo Pocket นะครับที่มี ยู เอส บี Type C จะลักไก่ไม่ใช้ตัวอะแดปเตอร์ไม่ได้ ต้องใช้อะแดปเตอร์แล้วไปเสียบสาย สามจุดห้า อยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่ตอบโจทย์สำหรับกล้องเหล่านั้นนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้กับเจ้าตัว hoco เอส สามสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็น wireless microphone ที่ตอบโจทย์หลาย ๆ คนในราคาที่ไม่แพงนะครับ และเดี๋ยวจะมีโค้ดส่วนลดในวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งถือได้ว่า Lazada ลดจริงจัดเต็มนะครับ พร้อมโค้ดมากมาย รีบไปเก็บคูปองใส่ตอนนี้ แล้วเดี๋ยวเที่ยงคืนวันที่ สิบเอ็ด ก็รีบเข้าไปกดช้อปปิ้งกดเข้าไปซื้อใส่ตะกร้าไว้ก่อน รับรองว่าจะได้ราคาพิเศษแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ผมวรชาติสดศรีนะครับ แล้วก็ทีมงานชาว HYPER PIXEL ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ โอกาสหน้าเราจะมาพูดคุยรีวิวแนะนำสินค้าอะไรที่น่าสนใจเนี่ยนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพวกเรา และอย่าลืมเข้าไปเยี่ยมชมบ้านพวกเรานะครับที่ hyperpixel dot online แล้วสำหรับวันนี้ผมวรชาติสดศรีและทีมงานต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบายแหมใช้ดีนะ ใช้ดีชอบชอบ แต่เสียดายนะ ตัวนี้แหมขามันหักไปหน่อย
Hyper Pixel.